กันในกติกาเราคือเลือกผู้ชายหนึ่งคนเด็กในห้อง
แต่จริงไม่ได้ชอบเด็กใน หรือชอบคนอื่น
เอาพี่ นนดาราด้วยของเราเอาติ๊กของใครน่าจำไม่ได้
ติ๊กใคร
ไอบีใครเหรอ
อ๋อเอ๊ะวันนี้แล้วเอาคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้แรกมาก่อน
ของ
ไม่ได้
ก็ได้ไม่เกิน
อารีก็รู้อยู่แล้วว่าใคร
ไม่ได้
ของเราคือเรื่องแบบ
เออ
ดังอยู่ทำไมจะไม่รู้
ใครอ๋องั้นแกรู้ว่าใคร
เขาเหรอ
เอา นายร้อยอ่ะ
ใครเว้ย
นายร้อยห้อยกระบี่
นี่แสดงว่ายังมียังเป็นอะไรในใจลึกๆอยู่อะนะ
เออเนอะ ไม่มีผลนะกับปัจจุบัน
เออใช่ไหมเออ
แล้ว
เอ๊ะ
แล้วติ๊กอ่ะ
นายร้อยมีทั้งสามคนนายคนแน่
เออ
แล้วเธอก็รู้อยู่มา
เขาบอกแล้วว่าชัยวุฒิ
อ๋อ
ก็บอกแล้วว่าเราชอบชัยวุฒิยังถามอีกว่าใคร
ไม่ อยากรู้ว่าคุยกัน8 คนใช่ไหมแล้วอยากรู้ว่าอารีกับต๊กเนี่ยบอกคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่บอกคนเดียวกันแต่ว่า
บ้าไอ้ตุ๊ก
คอมเมงกัน
คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
คนเดียวกันบ้า
จริงเหรอ
เห็นไหมชัยวุฒิมีคนชอบตั้งเยอะแยะ
อ๋อนายร้อยชัยวุฒิอ๋อพี่บอยจะตุ๊กไปแล้ว
ไม่ไอ้ตุ๊กไม่ได้บอกแบบนั้นไหม
ตุ๊กไม่ได้บอกแต่รู้กันน่ะว่าตุ๊กชอบใครอ่ะตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยววกกลับมาก่อน
ก็ไม่ได้บอกไงแต่คือของเรารู้กันเราไม่ได้บอกว่าเราชอบนั้น
ตุ๊กไปไหนนะ
ฮะ
ตุ๊ก
ตุ๊ก
ตุ๊กไง
พยาบาลไง
พยาบาลเนี่ย
ไม่ว่าไปไหน
ตุ๊กอยู่กับพี่บอยไง
อยู่กับพี่บอย
อ๋อ
ชอบใครล่ะตอนนั้น
ไม่มา
ไงทำไมไม่รู้
อย่าเลยกำความลับ
ให้เราเฉลยไหมให้เราเฉลยไหม ให้เราเฉลยไหม
อดีตแล้วนะไม่มีอะไร
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เราเฉลยไหมเราอยากเฉลย
รณภูมิ
ติ๊กชอบรณภูมิ
เห็นไหม
เฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวถ้างั้น
ทำไมมึงรู้อ่ะ
เราบอกแล้ว
เรามั่วนี่
อ๋อ
เอา
ต้องบอกกันแน่เลย
แล้วใหม่ชอบใครใหม่
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แชมป์
ใหม่ชอบแชมป์
อ๋อ
โอ้ยแกรู้หลายเรื่องนี่ว่ะ
แล้วเราก็รู้ว่าออฟชอบใหม่ด้วยไหมไม่รู้เหมือนกัน
มีไหม
คือเป็นเรื่องเมากันในวงอะไร
มีไหม
มีเมื่อก่อน
มีไหม
ชอบใช่ไหม
ชอบใช่ไหมเห็นไหมชอบไหม
ไอ้มนตรีคนนึง อัปเดตไอ้มนตรี
เออว่าไป
ใครเคยเห็นไอ้หมีล่าสุดมั้ง
เดี๋ยว
เพราะเอาเรื่องนี้จบก่อนจบไปเรื่อง
ขอนิดเดียวนะขอนิดเดียวนะขอนิดเดียวนะมันบอกว่ามีไอ้
รณภูมิ
มนตรีมี
ที่ชอบไอ้ใหม่
มันด้วยมีมันด้วยแต่มันไม่พูด
ก็นั่นไงกำลังจะพูด
กำลังจะวกมาไงใช่ไหม
เอาวกมาเลย
ทำไมรณภูมิทำไมถึงประทับใจพี่รณ
เราบอกให้นะเรารู้อีก
ทำไมไม่เอาให้เจ้าตัวบอกเอง
แปลไข
ไม่ชอบตอนม.4
ก็เราเป็นคนคนเดียวกัน
นั้น
นั่น
เรียนพิเศษเลย
เพราะอะไร รอเก่งอ๋อน่ารัก
เด็กนี้น่ารักดี
ชอบพี่เข้ม
แต่ว่าตอนม.6 เริ่ม
เขาดูเรียบร้อยดูนิสัย
โอ้เมื่อก่อน
ม
ดี
น่ารักอะตอนม.4
.6 ลายเริ่มออกแล้ว
แต่พอบอกอะไรก็บอกเริ่มรู้
โอ้ตอนม .6 ไม่น่ารักแต่ตอนม.4 เราชอบมากเลยชอบจูเมบิน
จุงเลยนะ จุงไม่รู้
จุอะไรนะ
จุง ตาย
อย่ามา
แต่ว่าม .4 อะชอบแล้วม
นี่ปลื้มมากเลยนะปลื้มรณภูมิมากเลยค่ะ
.6 มันเริ่มน่าเบื่อ
เดี๋ยวนะอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเจอกันบ่อยก็เลยน่าเบื่อนะ
อย่างนี้ดีกว่าเป็นกติกานะเดี๋ยวผู้หญิงเปิดใจผู้ชายเปิดใจมั่งนะเว้งแกเป็นพยานนะ
ของเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกได้มั้ย
มึงอย่า
คิดใหม่เลยแก
เอานะยังไม่เฉลยไม่จบเลยอะ
อ่า
อ้าวจบ
รู้แล้ว
มีติ๊กมีใหม่แล้วใช่ไหม
ติ๊ก ใหม่แล้วรู้แล้ว
ไอ้ตุ๊ก
นี้รู้แล้วว่าเหตุผลทำไมถึงชอบสปอร์ตแมน
โทรศัพท์ใครก็ไม่รู้
นี่
ไอ้
ไม่
โทรศัพท์ใครก็ไม่รู้
ชอบมาตั้งนานแล้ว
เอ้ย
ตุ๊ก
เห็นไหมเราไม่เห็นอายเลย
ตุ๊กตอบว่าไงตุ๊กตอบว่าไง
ไม่ใช่ไปหาเหตุผลกันที่เธอก็พูดคุยกัน
ก็แค่ชอบ
ว่าชอบอะไรทำไมถึงชอบไม่ได้ถามเหรอ
ชอบอะไร
จะไปรู้
ไม่มี
เหรอ
จะไปรู้เหรอจะไปถามทำไม
น่าจะมีนะว่าทำไมถึงชอบ แล้ววกมาสู่
มีแก้วตาชอบ
แก้วตาชอบ
รณภูมิด้วยใช่ไหม
ชอบพี่เก่งอ้าวไม่ใช่จอยเก่งเหรอ
โอ
ชอบปลื้มรณภูมิแก้วตาปลื้มรณภูมิ
อ๋อ
โอ้ทำไมไปตกที่
อันนั้นมันใหม่ไปเว้ย
เป็นครู
อุณหภูมิสองละ
แก้วตาปลื้มรณภูมิ
แล้วพวกแกจะรู้ว่าโผล่ไปตกอยู่ที่คน
พี่บอยไอ้พี่บอยเอ้ยมันชื่ออะไรนะ
พี่บอยมีสองแล้วอุณหภูมิมาสองโอ้โห
ไอ้รน
แล้วก็
ชื่อเล่นชื่ออะไรบอยนะ
ไหม อันนี้คือทีเด็ดนะฮะ
บอย
พิสมัย
อันนี้คือพี่สมัยนะฮะพี่สมัยชอบนี่
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
รู้ไหมทำรู้ไหม
ความรู้ใหม่
เออไหมชอบ
โอ
เป็นคนน้ี้
ไม่รู้ตอนนี้ความรู้สึกเปลี่ยนยัง
ตาถึงนะ ตาถึง
ไม่ รู้ว่าตอนนี้ความรู้สึกเปลี่ยนยัง
ไอ้ไหมโดนเผาไว้นั่นน่ะ โดนเผา
จามมันนั่งจามพิสมัยเสร็จปุ๊บแล้วมีใคร
หมดแล้วนี่มีแต่เราแล้วที่
เมียมีเลยเลย
ตา
อ๋อไม่มีไอพร
พร
เออ
พรชอบคี
พรชอบพิธี
อ๋อ
อ๋อ
พรก็มีอาการนิดนึงตอนไปเรียนมอนะ
อืม
เพราะคีมี
อืม
มีอะไรล่ะ
อืม
มีแฟน
มีงืออะไรเนี่ย
จิ๋วว่า
เราไม่ชอบใคร
จิ๋วชอบพนมบอกเลย
ไม่เกลียด
อย่ามา
พนมไหนพนมพรม
ไม่ใช่เลย
พนม
ดาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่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 เราไปชอบเด็กห้องสาม
เป็นความบิดเบือนความจริง
อ้าวจริงๆไม่
เขาบอกแล้วกติกาห้องห้ามันต้องดูที่ว่าใกล้เคียงที่สุด
เด็กในห้องนะ ไม่ชอบใครเลยสักคนหนึ่งไปชอบไอ้นู้นไอ้ เต็กกันไพบูลย์นั้น
เต็ก
อ๋อไอ้เต็ก
เต็ก ชื่อจริงที่อะไรวะเต็ก
ขาวๆ
ไพบูลย์นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไพบูลย์จำได้
ไพบูลย์
ห้องไหนวะ
ทั้งชื่อทั้งนามสกุล
บอกห้อง
สาม
ห้องสามตัวขาวๆเล็กๆ
สาม
ไอ้นมปากหมาอีตาย
ผอม
อะไร
ที่ไม่ชอบ ปากหมาอีตาย
นึกว่าสุวรรณ
นี่
จำผิดคน
แต่ละคุณเลย
นามสกุลยังจำได้
แต่ว่าเมื่อกี้เข้ากันเลยนะพนมพรมแดน
ส่วนคนรัก
ไม่ เราปลื้มมากเลยตอนนั้นเราจะวิ่งไปดูทุกเช้า ตอนจบเราก็ให้ดอกกุหลาบด้วย
แต่ใหม่อัศยานี่มีคนชอบเยอะมากเลยเรา จะได้ยินเกือบทุกวัน
เฮ้ยเรายังไม่ติดปกตินะยังชอบผู้ชายอยู่ ตอนนั้น แล้วพวกแก
มีทั้งออฟแอปมีทั้งแอปทั้งออฟ
แอป
ทั้งแอปทั้งแชมป์ทั้งออฟทั้งแอป
แอปต่อ
ทั้งมนตรงมนตรีนนทีวี
ไอแอปไอ้นั่นไง
อ๋อ
แอปมันจบไปยังอะ
ดูอ่ะ